มื้อนี้หมิวพามาเบิ่งจ้ะก็คือว่า เพจหมิวนะคะเพจหมิวก็คือสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะนี่ มันจะขึ้นตรงนี้จากการสร้างรายได้แล้วมันจะขึ้นตรงการตั้งค่าโฆษณาในคลิปเรียวหรือคลิปสั้นนะคะนี่มันตั้งค่าหมิวก็ตั้งค่าแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ก็ได้ ได้ ศูนย์จุดเก้า เก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ได้ ศูนย์จุดเก้าสิบ ดอลลาร์จ้ะพี่น้องถ้า ร้อยดอลลาร์จึงสามารถ ถอนได้เด้อจ้ะ ก่อนที่หมิวจะเปิดสร้างรายได้หมิวจะเว้าสู่ฟังเด้อหมิวต้องหมิวน่ะหมิวบ่รู้หมิวเว้าซื่อๆซะหมิวบ่รู้แหมหมิวบ่รู้ว่าการที่เอาคลิปจาก TikTok มาลงมันผิดกฎชุมชน แล้วก็เพลงที่มีติดลิขสิทธิ์นะมันผิดกฎชุมชนนะคะก่อนที่หมิวจะเปิดสร้างรายได้ได้ก็คือว่าหมิวไป ไปไล่ลบคลิปเก่าๆออกเด้อเพราะว่าคลิปตะกี้หมิวบ่ฮู้อีหลีหมิวเอาคลิปจาก TikTok มาลงแหมพี่น้องเอาคลิปจาก TikTok มาลงเพจนะคะ พอหมิวรู้ว่าเออมันผิดกฎชุมชนมันผิดกฎชุมชนถ้าเราเอาคลิปจาก TikTok มาลงมันบ่สามารถสร้างรายได้ได้หมิวก็ไปลบไล่ลบเด้อ ไล่ลบวิธีการไล่ลบเราต้องไปเบิ่งก่อนว่าเพจเราน่ะสร้างมามื้อใด ถ้าเราบ่มั่นใจว่า ถ้าเราบ่มั่นใจว่า คลิปที่เราเอาลงน่ะมันมันติดลิขสิทธิ์บ่เราก็ไล่ลบตั้งแต่มื้อที่เราสร้างมาเลยจ้ะวิธีการไล่ลบนะคะเข้าไปตรงนี้จ้ะเข้าไปที่จุดสามจุดนะคะแล้วก็ไปที่จัดการโพสต์นะคะแล้วเราก็ไปเลือกจ้ะ เราต้องไปไล่เบิ่งก่อนว่า ไอ้เพจเราน่ะเปิดเปิดมื้อใดแล้วก็ไล่ตั้งแต่มื้อที่เราสร้างมาน่ะตั้งแต่มื้อที่เราสร้างมาจนมาฮอดปัจจุบันนี้จ้ะหมิวต้องไปไล่ลบนะถ้าหมิวบ่ไล่ลบหมิวก็สร้างรายได้บ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า มันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่แหมมันต้องศึกษากฎเกณฑ์ของมันเวลาสร้างรายได้เนาะ ก็เข้าไปตัวกรองจ้ะพี่น้องเข้าไปตัวกรองก็ไปเลือกเบิ่งอ่ะสมมุติหมิวจะเข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ สองพันยี่สิบสองนะคะตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วหมิวเข้าไปก็เลือกวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดธันวาเนาะก็ตกลง แล้วมันก็จะ นี่เด้มันก็จะเลื่อนไปหาเรานี่เด้ นี่เราก็ไปเบิ่งไล่เบิ่งโพสต์เก่าๆไล่เบิ่งโพสต์เก่าๆว่ามันมีโลโก้ TikTok บ่มีเพลงติดลิขสิทธิ์บ่ถ้าติดจั่งซี้เราก็ลบออกเลยถ้าเราบ่ลบมันก็ ถึงคนติดตามเป็นล้านก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันผิดกฎของเขาเนาะหมิวก็ไปไล่ลบนี่หมิวก็เสียดายเนาะเพจหมิวก็สร้างมาตั้งโดนแล้วเนาะหมิวก็เสียดายหมิวไล่ลบจนตาเปียกพี่น้องเอ้ยนี่ประสบการณ์นะคะประสบการณ์หมิวเว้าสู่ฟังเด้อ ก่อนที่เราจะสร้างรายได้เราต้องไปเคลียร์ไปเคลียร์เฟซไปเคลียร์เพจให้มันสะอาดก่อนถ้าเฟซเราถ้าเพจเราบ่สะอาดนะคะ มันก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้เด้อพี่น้องลุยกันต่อไปจ้ะพี่น้องนี่สร้างรายได้ได้แล้วเราก็ต้องเฮ็ดคลิปลงสม่ำเสมอนะคะทำคลิปลงสม่ำเสมอนะคะลุยกันต่อไปจ้า